แล้วที่หลวงตาบอกว่าให้ฝึกจนมันเบานะครับ นอกจากการไม่รำคาญแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่เป็นตัวระบุว่าเนี่ยเราเบาแล้ว
ถ้าไม่รำคาญถ้าฝึกต่อเนี่ยฤทธิ์แน่นอนทุก
ครับ
พอไม่รำคาญพอมันเพลินแล้วมันจะนิ่งแล้ว จิตจะนิ่งเป็นพักเป็นพักเป็นพัก บางคนนิ่งเป็นหลายชั่วโมงอะ
ครับ
นิ่งเป็นหลายชั่วโมง เรื่อยๆด้วย นิ่งไปครึ่งวันนู่นนะ นั่นบาง ควบคุมได้แล้วฮะ
ครับ
ควบคุมมันได้แล้ว ควบคุมความคิดได้แล้วจะนิ่งเมื่อไหร่ก็ได้ จะออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ
ครับ
นานๆฝึกฤทธิ์ได้เลยนะ แต่หลวงตาไม่ได้ไปนะ
ครับ
ไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นมันเสียเวลาขนาดนิ่งยังไม่นิ่งเลย นิ่ง นิ่งมันเป็นความสุขของตัวเราเองนะ ใครสุขกับเราไหมเรานิ่งนะ
ครับ
แต่ถ้าเรานะโมเพลินนะแล้วก็แผ่ มีความสุขกับเรา โดยเฉพาะวิญญาณ โดยเฉพาะใครก็ได้แล้วก็แผ่ไป แผ่ไอ้ยายคนนี้ยิ้มหน่อยจ้าอะไรมันก็จะยิ้ม
ครับ
ใช่ไหมมันเดินมามันก็ยิ้มที่ยิ้มยิ้มมันก็ยิ้มละ
อ๋อ ครับ
ประมาณนั้นแหละ
เราส่งคลื่นไป
ใช่
บังคับได้บอกได้ครับ
คลื่นอะไรอ่ะที่มาที่เรา
ขึ้นหลวงปู่ขึ้นจักรพรรดิ
คลื่นหลวงปู่คลื่นจักรพรรดิ
ครับ
โอ้ยมันไม่บังคับมันไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก มันยิ่งกว่านั้นอีกทุก
ครับ
แต่ไว้หลังไมค์กันแล้วกัน ถ้าอยากฝึก หลังไมค์
ครับ การที่เรา ขอหลวงปู่นะครับหลวงตาเราต้องใช้คือหลวงปู่ด้วยวิธีการใดครับ
สวดมนต์นะ
ถ้าสำเร็จแล้วนะครับ
สวดมนต์
สวดมนต์
ใช่มันมาจากท่าน
ครับ
มันกลับไปที่ท่านนะ คลื่นทั้งหมดที่เราทำเนี่ยกลับไปที่หลวงปู่หมดแล้ว
ครับ โอ้
โอ้กลับมหาศาลนะทุก ธนาคารใหญ่เลยนะ ใหญ่สามโลกธาตุเลยอะ
โอ้
มนุษย์สัตว์วิญญาณกู้มาทำธุรกิจได้เลยอะ แต่ทำธุรกิจบุญ ก็ต้อง กู้ท่านมาเลย
กูท่านมาก่อนนะครับ
ใช่ มาทำธุรกิจ
ครับ คำว่า ตั้งกองบุญนะครับหลวงตาเราไปตั้งกับอะไรได้บ้างนะครับ
โอ้โหอย่าเพิ่งเลยยังไม่รู้เรื่องอะไรจะไปตั้งกองบุญแล้ว
ครับ
ให้เข้าใจเรื่องหลวงปู่ก่อนดีกว่ามั้ง หลวงพ่อคือใคร
ให้เข้าใจก่อน ครับ
สัมผัสให้ได้ให้รู้ก่อนนะ จริงๆแล้วคำว่าตั้งกองบุญคือขอบารมีท่านตั้งกองบุญที่ท่านมีอยู่
ครับ
ที่ท่านทิ้งไว้ในโลกมาอยู่ท่านตั้งไว้หลายที่อยู่แล้ว ที่วัดสแกท่านก็ตั้ง
ครับ
ที่ถ้ำเมืองนะอีกที่หลายที่ลูกศิษย์เขาก็ไปตั้งกัน นั่นเขารู้ มันก็จะเป็นขายเดียวกัน
ครับ
คำว่าตั้งคือตั้งตามรูปลักษณ์ที่ เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาไงอย่างพวกเจดีย์ใหญ่ๆอย่างเนี้ยพระใหญ่ๆอย่างเนี้ย
อ่า ครับ
แล้วก็รอยพระบาทรอยพุทธบาทอะไรประมาณนั้น คืออยู่ในนานโบสถ์วิหารใหญ่ๆอะไรเนี้ย ตั้งกองบุญก็ กองบุญท่านน่ะอยู่นั่นนะ
ครับ
แล้วมีบุญเราแปะเข้าไปด้วย
อ๋อ
เวลาเราสวดใครสวด ทั่วโลกมันก็ไปที่กองบุญนะ
ครับ
มันก็ไปที่นั่นแล้วก็ แผ่ให้โลกวิญญาณแถวนั้นนะ มันเป็นแกนก็คือรูปลักษณ์ที่เราไปตั้ง อย่างพระเนี่ย มีรูปใช่ไหม
ครับ
พอตั้งกองบุญก็เป็นนามธรรม พร้อมกับเราไปด้วยนะ มันต้องเข้าใจก่อนนะ
ครับ
ไม่เข้าใจ มันไม่ใช่นะ
อ๋อมันต้อง
มันเป็นการธุรกิจยั่งยืน
ค่อยๆธุรกิจยั่งยืนนะ
ใช่ ยืนว่าแต่เกิดยังอยู่ในศาสนานี่เลยนะทุ
ครับ
ไอ้ตั้งเนี้ย มันไม่ใช่ใกล้ๆนะ
อ๋อ มันเหมือนเรียนเราก็ต้องค่อยๆเรียนจากหนึ่งสองสามไปก่อนนะครับ
ใช่ ก็ จนกว่ารูปลักษณ์นั้นไม่มีแล้วนะ
ครับ
มันก็กองบุญก็ไม่มีแล้ว หรือไม่ก็หลวงปู่รวมบุญท่านไปแล้ว
ครับ
ก็เหลือแต่กองบุญเรา
กองบุญเรา
คือเรายังเกิดอยู่ก็มีกองบุญเราอยู่
ครับ
แต่ท่านรวมไปแล้วก็เรียบร้อยแล้ว กองบุญก็ลดลงเหลือเจดีย์เล็กๆอะไร
อ่า
เจดีย์เล็กก็คือบุญเรานั่นแหละ
ครับ แล้วกลับกันอย่างคำที่เขาว่าฝากกระแสครับ
ฝากบุญไว้
ฝากบุญไว้
เวียนว่ายตายเกิด
ครับ
ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด เวลาเราไปสวดมนต์ที่ไหนไปที่ไหนก็ตาม ในโลกเนี้ย จะไปไหนก็ตามเวลาไปสวดที่ไหนแผ่ที่ไหนก็ต้อง
ครับ
สุดท้ายต้องบอกเขาเนี่ย
อืม
ภูมิแถวเนี้ย
ครับ อย่างหล่อพระสร้างพระคือหลวงตาหล่อพระสร้างพระบ่อยเขาก็ร่วมบุญมาหล่อพระแผ่นทองแผ่นทองทุกองค์
เขาก็มีส่วนในรูปลักษณ์ที่เราหล่อนั่นแหละ
ทุกองค์
ทุกองค์นั่นแหละ
ไม่ว่า1 บาท10 บาท
เหมือนกันหมดอะ
เหมือนกัน อืม
แต่ความสว่างไปมันมากน้อยก็อยู่ที่เหตุของเขา
ครับ
มันอยู่ที่อารมณ์เขาด้วยอารมณ์ดีเขาก็มาอารมณ์ไม่ดีเขาก็ไม่มา อารมณ์ไม่ดีอ่ะสิ่งที่ดีมันจะมาได้ยังไง
ครับ สร้างเหตุไว้มากเท่าไหร่ก็ตามแต่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักถนอม
รักษา
คลื่นที่ตัวเองทำมันก็ ปริมาณของบุญมันได้น้อยไง
ครับ
อย่างเราสวดมนต์ประจำเนี่ยสร้างบุญเท่าๆกันนะบางคนก็ไปเที่ยวมั่งเฮฮาไปนั่นมันเดี๋ยวก็ได้บุญมั่งไม่ได้มันกระแสของบุญก็ขาดเป็นระยะยะอย่างเรามันได้ตลอดเข้าตลอดอะ
ครับ
ในอนาคตเอาลองเปลี่ยนร่างปั๊บใครบุญน้อยไม่น้อย
อ๋อ
ที่สร้าง
ครับ
เพราะเท่ากันนี่นะเอา เหมือนกันเนี่ยนะ แต่เราถนอมบุญไว้ไง
ถนอมบุญ
ระยะของกรรมทั้งดีไม่ดีมันเป็นระยะเวลา
ครับ
ที่เราสร้างกรรมเนี่ย คุยแค่นี้ไม่เข้าใจก็แย่แล้วล่ะ เราจะเข้าใจต้องเข้าใจเรื่องภพชาติเนี่ย
ครับ
เข้าใจเรื่องอดีตชาติแล้วปัจจุบันและอนาคต
แล้วอย่างรูปลักษณ์เนี่ยหลวงตาความสว่างของรูปลักษณ์เนี่ยที่มันต่างกันมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างครับ
หลายอย่างนะทุก
หลายอย่างครับ
ใช่ แต่ถ้าเป็นรูปลักษณ์ของพุทธะจริงๆนะ ที่นี่ รูปลักษณ์พุทธะ
ครับ
ความสว่างจะน้อยกว่ารูปลักษณ์ของจักรพรรดิ
จักรพรรดิครับ
เพราะจักรพรรดิไม่ใช่พุทธะไง แต่พุทธะท่านรวมไปแล้ว
ครับ
คนที่จะแสงสว่างมากคือคนที่อธิษฐาน ฝากกระแส เอากระแสรูปลักษณ์ของพุทธะ ยัดบารมีรวมของโพธิสัตว์อดีตปัจจุบันและอนาคต พระปัจเจก หรือโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดนะ เป็นกระแสเดียวกันกับรูปลักษณ์ของพุทธะองค์เนี้ยนั่นถึงจะใช่
อ๋อ คือเปลี่ยนคลื่นของรูปลักษณ์นั้นแทนที่จะเป็นพลังงาน
เพิ่ มรูปลักษณ์เพิ่ม
เพิ่มเข้าไป
เพราะไปเป็นท่านเคยเป็นจักรพรรดิอยู่แล้วไง
อ๋อ ครับ
แต่ท่านรวมแล้ว รวมเป็นหนึ่งแล้ว รูปลักษณ์ท่านก็เป็นแก้วแล้วไง
ครับ
เราไปขอไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีแล้ว มันเป็นปัจจุบันกรรมแล้ว
ครับ
แต่รูปลักษณ์ของจักรพรรดิมันยังไปเรื่อยๆอยู่ไง เหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านไม่บวช ท่านก็เป็นจักรพรรดิไง อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่เหมือนกันนะ เพราะความสว่างก็จะไม่เหมือนกัน คือเอามาเป็นประโยชน์ได้ไม่ได้แค่นั้นเอง
ครับ
แต่ที่เราทำทุกวันเนี่ยเราไปไหนเราก็ จะเป็นรูปลักษณ์ของพุทธะแล้วก็ ถ้าเป็นรูปลักษณ์พุทธะเราก็อธิษฐานจักรพรรดิเข้าไป ผ่านเราเข้าไปนั้นเพิ่มขึ้น มันก็จะหมุนเวียนแล้วตอนนี้
ครับ คือไม่ว่ารูปลักษณ์อะไรเนี่ยเราอธิษฐานเป็นเราสามารถฝากเพิ่มได้ทุกรูปลักษณ์
ได้หมดเลยเพราะเป็นคลื่นเดียวกันท่านเรียกว่าไตรสรณาคมไง
ครับ ครับ
รูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะอะไรประมาณนี้
เหมือนวันก่อนหลวงตาบอกว่าแค่เห็นรูปลักษณ์ช้างก็สามารถอธิษฐานให้เป็นช้าง โพธิ
โพธิสัตว์ฮะอดีตปัจจุบันและอนาคต
ถ้าเป็นม้าอย่างเงี้ยนะครับ
ก็อดีตปัจจุบันและอนาคต ท่านเคยเกิดมาทั้งนั้นแหละ
ครับ
เหมือนเราเคยเกิดมาในอดีตนะ มันย้อนอดีตปัจจุบันมันย้อนอดีตไปอนาคต
ครับ อย่างสมบัติจักรพรรดิที่เขาว่ามาแก้วอะไรครับหลวงตา
ม้าแก้วก็คือ บริวารของ จักรพรรดินะ
ครับ
จักรพรรดิส่วนใหญ่เป็นโพธิสัตว์ไง ใช่ไหม
ครับ
มันก็เป็นเทวดา
เทวดา
ใช่
ครับ
เวลาไปไหนท่านจะไปไหนมันก็เป็นม้าไง
เป็นม้า
ใช่ เหมือนกับพระอินทร์น่ะ
ครับ
ช้างก็เป็นม้านะช้างเอราวัณนะ
อ๋อ
ไอเป็นเทวดาไม่ใช่เป็นม้า
ครับ แต่ปางกายเป็นช้างครับ
เป็นช้างอ่ะ เวลาท่านจะไปไหนมันก็เป็นช้างให้ท่านขี่
ครับ
ก็บริวารท่านไง
แล้วนางแก้วครับ
เหมือนกัน นางแก้วเขาก็จะถือขวดไปด้วย เหมือนกันนางแก้วก็คือผู้ที่ตามโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งนะ
ครับ ตามโพธิสัตว์
เขาก็จะเกิดเป็นนางแก้ว
เป็นนางแก้ว
ใช่
ครับ
เขารู้กัน
รู้กันนะครับ
รู้ฮะ เวลาเขาจะเกิดเวียนว่ายตายเกิดเขารู้กัน มันเป็นสายใยแห่งกรรมไง
ครับ นางแก้วนี่มีเพียงหนึ่งหรือมีได้หลายใบนะครับ
ใหม่ๆก็มีเยอะฮะ แต่สุดท้ายมีหนึ่งฮะ
อ๋อ ผู้ที่ชนะคือหนึ่งเดียวครับ
ใช่ผู้ชนะคือหนึ่งเดียว
<laughs>
ผู้ชนะคือหนึ่งเดียวไง เอาก็ถูกแล้ว นอกนั้นแพ้หมดเลย
โอ้โห
มันก็เหมือนกีฬานะผู้ชนะคือหนึ่งเดียวไง
ครับ
ประมาณนั้นแหละ มันเป็นธรรมชาติตุ
ครับ
มันเป็นธรรมชาติ ไม่มีอะไรในโลกนี้เป็นของใครหรอก ถึงเขาเป็นเราก็ ไม่เกิดเราก็เอาไปไม่ได้
ครับ
ทิ้งไว้ในโลกเนี้ย
การกำพระนะครับหลวงตาเราสามารถกำพระของ คือพระทุกๆองค์เราสามารถเอามากำได้ไหมครับ
ได้ <laughs> มันอยู่ที่พลังงานที่ท่านบันทึกเข้าไป
ครับ
มันเป็นนามธรรมตุ
ครับ
นามธรรมคือบารมีขององค์ที่ท่านอธิษฐานเข้าไป บันทึกไว้ในพระ
คือผู้ที่อธิษฐาน
ใช่
ครับ
สมัยนั้นตอนฝึกใหม่ๆเราก็จะรู้ว่า จะมีคนมากำเอาพระนี้เป็นยังไงถ้าหนักๆก็คือ คงกระพันว่าประมาณนี้แหละ
ครับ
ถ้ามันเบาๆวิววิวอะไรเนี่ยเมตตามหานิยมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
ที่เขาบันทึกลงไปในรูปลักษณ์ เมื่อก่อนเนี่ยฝึกกันฝึกเล่นๆ แต่ช่วงหลังเนี่ยไม่เสียเวลา
เสียเวลานะครับ
เอาจักรพรรดิกบเลยไง จักรพรรดิมีทุกอย่างไง
ครับ
ไม่ต้องไปบริกรรมอย่างอื่น จริงเอาจักรพรรดิอะไรไม่มีเอา กบหมดแล้ว
ครับ
โหตั้งแต่พระเจ้าองค์ปฐมมาองค์ยกองค์ข้างหน้า เฉพาะองค์ข้างหน้ามันเท่าไหร่ล่ะ ยังเวียน อยู่ที่จักรพรรดิอยู่ ลองคิดดูดิ มากแค่ไหนอะ ถ้าใครสวดแล้วไม่ได้เรื่องในราวก็ เสียใจแจ๊ะ เวลาภพชาติโอกาสท่านมาถึงแล้ว แต่ท่านจะเอาโอกาสภพชาติเวลาสถานที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์หรือเปล่าแค่นั้นเองฮะ มันอยู่ที่ท่านละ เราช่วยเหลือมันนะ
ครับ
มันอยู่ที่ท่านเชื่อไหมล่ะ แต่ท่านต้องตายแน่แหละ แล้วท่านต้องเกิดแน่จะเกิดที่ไหนอะ ถ้าจะเป็นฝึกไว้เนี่ย มันอยู่ที่ความอดทนในยุคนี้ต้องทนเป็นหลักเลย
ทนอย่างเดียวนะครับ
ทนอย่างเดียวเลยนะ หลวงตาก็หลอกให้คนทนเยอะแยะเลยตอนนี้กำลังทนกันอยู่เนี่ย แต่ทนได้กี่ปียังไม่รู้เลยเนี่ย ไอ้คนที่ทนไม่ได้ โห อาการรู้เลยตุ
อาการ
มันไปร้านกาแฟบ่อย ถ้าที่ทำมึงนะ
กระสับกระส่ายนะครับอ๋อ
มันเริ่มละเริ่มดิ้นแล้วว่ากู ไม่ทนแล้วล่ะ เพราะมันเพ่นพ่านแล้วเนี่ย ถ้าไอ้คนที่ไม่เพ่นพ่านเนี่ยแสดงว่ายังทนอยู่
ครับ อืม พอใจมันดิ้นนี่มันอะไรก็เอาไม่อยู่นะครับ
มันไม่อยู่ ขามันจะไปด้วยไง
ครับ
มันไม่อยู่ขามันไปเชื่อสิ เหมือนพระที่ถ้ำสมัยก่อนนะ
ครับ
จะมาอยู่สัก7 วัน บวช7 วันอยู่สักเดือนหนึ่งอะไรปะเนี่ย 2-3 วันก็เริ่มดิ้นแล้ว มันไม่ง่ายๆนะตัว ทำไมทนจริงๆทนทำความดีจริงๆนะ ท่านหลวงพ่อท่านบอกให้ทน จนกว่ามันทะลุนะ ทะลุอารมณ์ตัวเองให้ได้ ข้ามอารมณ์ที่ไม่ดีไปให้ได้ท่านบอก ถ้าไปไม่ได้ถ้าเอง ตายแน่นอนท่านบอกเองไปไม่ได้ในกรรมมันตามทันเองแน่นอน เองต้องเบาให้ได้ ถ้าเบาเนี่ยเองเหนือเหตุเหนือผลไปแล้วล่ะท่านบอก
ครับ
ทำยังไงให้เบา มันก็ต้องทำนะที่จริงที่เนี่ย เหมาะสุดๆเลยนะ ที่นี่ที่ถ้ำบางหน้านะ ที่ยางงาม แต่วังเหนือหน้าอนาคตอยู่ยากนะฮะ กินมื้อเดียวฮะ เราจะปิดโรงครัวเลย ใครพูดมากก็ นิมนต์ออก ไม่พูดพูดน้อยๆให้ยิ้มอย่างเดียว แต่อย่างเงี้ยโอ้โหแอร์อยู่ในแอร์ สบาย <laughs> แล้วอากาศดีด้วยวังเหนือ แต่พระองค์ใหญ่จะเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จก่อนองค์นี้อีก เพิ่งทำได้ไม่2 ปีแค่นี้องค์นี้10 ปี10 กว่าปีองค์นั้น สูงกว่านี้นะ สูงเพราะอะไรรู้ป่ะฐานน่ะ ฐานที่เราไปที่แรกเรานึกว่าอะไรไอ้ชั้นๆนี่มันนึกว่าอะไรที่ไหนได้เป็นฐานนะโอ้โหเฉพาะฐานนี่ก็สูงแล้วแล้วองค์ท่านอีกอ่ะ โอ้เฉพาะฐานนั่นน่ะ 3-4 ชั้นเนี่ย พักได้เต็มเลย